สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกเกดนะคะ แล้วก็รายการตะลุยปาร์ตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกเกดพาทุกคนมางาน Grand Opening กับงานที่มีชื่อว่า What a Difference a Day Makes นั่นเองนะคะ ซึ่งงานนี้เป็นงานเปิดตัวคอนโดใจกลางเมืองเลยนะคะ เป็นคอนโดสุดหรูมากนั่นก็คือ The Address Chidlom ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะนอกจากจะมีทำเลที่เป็นเรื่องของจุดขายแล้วเนี่ยนะคะ ที่นี่เขายังมีการตกแต่งที่สวยงามมากนะคะนั่นก็คือศิลปะในแนว Art Deco ด้วย สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วงานเนี่ยเขาก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่านะคะติดตามไปดีแล้วกันกับลูกเกดและรายการตะลุยปาร์ตี้ในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ เราก็มีบัตรเชิญแล้วนะคะ เดี๋ยวตามลูกเกดเข้าไปลงทะเบียนข้างในกันเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดูหรูหราเรียบโก้นะคะ แล้วเขาก็ตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะบริเวณข้างหลังจะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเขามาลงทะเบียนกับลูกเกดเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
Some action. Time for some action.
บัตรเชิญเขานะคะก็จะเป็นสีดำทองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนี่ก็จะมีรายละเอียดของงานนะคะ วันนี้ก็จะมีแฟชั่นโชว์พิเศษนะคะ โดยพี่หมูอาสวะนะคะพลพัฒน์อาสวะประภานะคะ แล้วก็มีเหล่าเซเลบริตี้มาเดินแบบด้วยโอ้โหจะมีใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีการร้องเพลงนะคะ กับพี่รัฐเกล้าอมรดิตด้วย อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ว่าบรรยากาศสไตล์คอนโดของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นของจริงกันนะคะ เห็น The Address Chidlom ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หรูหราแล้วก็ประทับใจดีครับแล้วตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
จริงเหรอคะ
ก็จริงๆแล้วเป็นสีที่ชอบอยู่แล้วดำแล้วก็ทองอะนะคะก็รู้สึกน่าอยู่แล้วก็หรูหราดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยสักแห่งหนึ่งเนี่ยจะพิจารณาจากตรงไหนเป็นพิเศษคะ
ก็ overall ทั้งหมดอะนะครับlocation ที่ตั้งตรงนี้ก็เป็น prime location มากๆใช่ไหมครับแล้วก็บรรยากาศ environment เขาก็ดูเขียวและดูเหมือนกับไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันที่มันเป็น location ที่สะดวกรอบเมืองเลย
ก็จริงๆก็เช่นกันนะคะต้องอยู่ที่location เป็นหลักแล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
และตอนนี้ค่ะลูกเกดจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วนะคะ ว่าจะมีการตกแต่งยังไงบ้างค่ะ แล้วก็จะได้เห็นศิลปะในการตกแต่งในเรื่องของ Art Deco นะคะ อยู่เต็มไปหมดเลย ขวามือเป็นอาหารค่ะนี่ก็เป็นนางแบบนะคะ มายืนโพสอยู่นะคะ นิ่งมากเลย และตอนนี้นะคะลูกเกดจะพาไปคุยกับคุณอนุพงศ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AP Development จำกัดนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมคะสำหรับงาน Grand Opening The Address Chidlom
ก็ค่อนข้างค่ะเพราะว่าคอนโดนี้เป็นอะไรที่สำหรับเราเป็น flagship ของปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เรามองว่าเป็น Luxury Condo Standard ที่เราต้องการจะให้เป็น ก็ค่อนข้างตื่นเต้นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ so far เห็นแล้วมันก็โอเคใช้ได้
ต้องถามถึงความแตกต่างของที่นี่ค่ะ The Address Chidlom แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างแล้วก็ในด้านไหนคะ
เราให้ความละเอียดใส่ใจในความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่บอกว่าแค่ว่าเป็นสไตล์ Art Deco แล้วก็ Art Deco นะครับ เราหา Architect ที่เข้าใจคำว่า Art Deco จริง ๆ ว่าคืออะไร เราก็ใส่ความเป็น Art Deco ไป ไม่ใช่แค่ในส่วน Public Area อย่างเดียวครับ
หลายๆคนที่ดูอยู่คงจะได้ยินคำว่า Art Deco แล้วก็อาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วมันคือศิลปะแนวนี้มันเป็นยังไงทำไมถึงเลือกแนวนี้มาเป็นส่วนของการตกแต่งที่นี่ค่ะ
คือ Art Deco เนี่ยเริ่มมาจริง ๆ ตอนประมาณทศวรรษที่ 1920อะนะครับ จริง ๆ มันเริ่มจากมิสเตอร์โฮเวิร์ดคาร์เตอร์สังเกตดี ๆ นะฮะ Art Deco เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งเลียนแบบคล้าย ๆ เป็นของอียิปต์โบราณ เป็นรูป geometric form นะฮะ เป็นสีทองทองๆดูมันยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็เลยมองว่า Art Deco เป็นอะไรที่น่าจะเหมาะกับเรา ก็เลยเลือกดีไซน์นี้ครับ
ทีนี้พูดถึงไฮไลท์แล้วก็ความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแฟชั่นโชว์คงทราบกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นแฟชั่นโชว์ที่ถูกดีไซน์มาสำหรับ Art Deco โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ใหญ่สำหรับวันนี้ครับครับ
แล้วก็มีพี่รัดเกล้าด้วยวันนี้
พี่รัดเกล้านี่ขาประจำอยู่แล้วนะครับเพราะครั้งที่แล้วตอนเราเปิดตัวอยู่ครั้งหนึ่งก็เรียนเชิญคุณรัดเกล้ามาร้องเพลง เที่ยวนั้นเป็นเพลงที่แต่งเฉพาะด้วยซ้ำไป แล้วคุณรัดเกล้าร้องนะครับ เที่ยวนี้ก็หนีไม่พ้นต้องคุณรัดเกล้าอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ งั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงคนที่คิดกำลังจะมองหาที่อยู่อาศัยใจกลางเมืองแบบนี้ค่ะ
ก็ฝากว่าลองมาดูที่โครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ทาง AP เนี่ยตั้งใจทำจริง ๆ ดูแลในรายละเอียดจริง ๆ ลองมาดูว่ามาตรฐานความ Luxury ที่เราบอกว่า Luxury สำหรับ AP เนี่ยเป็นยังไง ก็คือเรียนเชิญมาชมนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร อย่างน้อยอยากให้ดูว่า Art Deco ที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะลูกเกดก็ได้พาทุกคนไปคุยกับผู้ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคอนเซปต์นะคะแล้วก็เรื่องของไฮไลท์ของงานในวันนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ค่ะลูกเกดจะพาไปคุยกับผู้ที่เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็น Interior Design ให้กับโครงการ The Address Chidlom นะคะก็คือคุณตุ้มนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเกตครับ
โอเคคงต้องถามถึงเรื่องของศิลปะแนว Art Deco แล้วค่ะว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
ครับ โอ้ย Art Deco เนี่ยเป็นสไตล์การตกแต่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงศิลปะเนี่ย บอกว่าไม่มี Art Deco เนี่ยไม่ได้เลย เพราะเป็นศิลปะที่ได้รับการยอมรับมากนะครับ เรียกว่า 80 กว่าปีมาเนี่ยรูปแบบ Art Deco เนี่ยได้รับความทันสมัยแล้วก็คงความทันสมัยจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ ถ้าจะพูดถึงรูปแบบ ให้คิดถึง Art Deco ง่ายๆเนี่ยเราจะอาจจะคิดถึงลักษณะของมงกุฎลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ
ลักษณะของมงกุฎที่อยู่บนยอดตึก
ค่ะ
นะครับลักษณะของพระอาทิตย์ที่เป็นประกายของตึก Chrysler Building นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่
ค่ะ
Art Deco เนี่ยนำมาเป็น character นำๆเลยในการออกแบบแล้วก็ตกแต่งครับ
ค่ะและครั้งแรกที่ได้รับรู้นะคะว่าจะได้มาตกแต่งให้กับ
ครับ
The Address Chidlom ในคอนเซปต์ในสไตล์
ครับ
Art Deco เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยต้องถือว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำจริงๆตรงนี้แล้วแบบหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบกันเช่นที่เนี่ยมันอยู่ที่ Chidlom ซอยสมคิดเนี่ยก็เป็นซอยที่แบบว่ามีคุณค่าเก่าแก่ด้วยแล้วต้องการให้ดูความเป็นทันสมัย
เก่าแก่ ค่ะ
อะไรล่ะจะเป็นสไตล์ที่เหมาะสมกับที่นี่นะครับเพราะงั้นเนี่ยความทันสมัยความที่มีประวัติความเป็นมาโอ้โห Art Deco เนี่ยตอบโจทย์เลยครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ที่เรานำมาตกแต่งที่เรียกว่าเหมาะเจาะและลงตัวที่สุดครับ
สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณตุ้มฝากอะไรถึงคนที่คิดกำลังจะหาที่อยู่อาศัยสไตล์นี้นิดนึงค่ะ
ครับก็ถ้าบอกว่าอยู่ที่อยู่สายสไตล์ Art Deco นะครับในกรุงเทพผมว่าไม่มีครับก็ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับสไตล์
ที่นี่ที่เดียว
Art Deco นะครับแล้วก็เป็น Art Deco ที่ร่วมสมัยคือเราไม่ได้เอารูปแบบในอดีตเดิมๆ 100% มาใช้นะครับปรับเปลี่ยนวัสดุต่างๆให้มันร่วมสมัยและแน่นอนครับความสะดวกสบายนะครับความเป็นคนเมืองนะครับความที่เราใกล้กับสถานห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกมาผนวกรวมกันนะครับก็เลยเป็นที่อยู่ที่สมบูรณ์แบบนะครับไม่ใช่เฉพาะสไตล์ Art Deco อย่างเดียวเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของความเป็นคนทันสมัยก็รวมอยู่ด้วยครับ
ค่ะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตุ้มมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วตอนนี้นะคะเขาก็เปิดงานด้วยการร้องเพลงนะคะของพี่ต๊งเหน่งนะคะพี่รัฐเกล้านั่นเองนะคะสวยสง่าตลอดเวลาเลยนะคะแล้วเพลงที่พี่เขาร้องเนี่ยค่ะก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยด้วยค่ะ
What a difference a day made. 24 little hours brought the summer, the flowers where they used to be rain. My lonely nights are through since you said you were mine. Now what a difference a day makes. There's a rainbow before me, sky above, country stormy. Difference is he.
สำหรับงานนี้นะคะเขาก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ Art Deco ด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของการจัดดอกไม้ตกแต่งนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆในบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูเล็กน้อยแล้วกันนะคะว่าเขาจัดดอกไม้สวยงามกันถึงไหนแล้วนะคะ